คุณกำลังฟัง สวท.เบตง FM 93 เมกะเฮิรตซ์
สำหรับช่วงนี้นะคะมาติดตามเรื่องของการเตรียมจัดงานวันดินโลก 2568 เทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 9 กันบ้างค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะมีความหมายพิเศษมากค่ะ เพราะว่าจัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 9 ผู้ทรงได้รับการยกย่องว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรมค่ะ ด้านนายนเรศ ธำรงทิพยคุณ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ได้เป็นประธานในการแถลงข่าวเตรียมจัดงานนะคะ พร้อมกับเผยธีมหลักประจำปีนี้นะคะว่า Healthy Soil for Healthy City ค่ะ ดินที่สมบูรณ์สู่เมืองที่สมดุลเกื้อกูลชีวิตค่ะ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 5-9 ธันวาคมนี้ ที่กรมพัฒนาที่ดินเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครค่ะ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มทุกวันนะคะธีมของปีนี้เน้นให้เห็นว่าดินดีไม่ใช่เรื่องไกลตัวคนเมืองเลยค่ะ เพราะว่าดินคุณภาพดีก็คือรากฐานของเมืองที่น่าอยู่ ช่วยเกิดพื้นที่สีเขียวอาหารปลอดภัย และก็ทำให้เมืองเติบโตอย่างสมดุลทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมค่ะ ด้านนายนเรศก็ยังเล่าถึงพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะคะว่า พระองค์ทรงศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับดินอย่างลึกซึ้งค่ะ เพื่อแก้ปัญหาให้เกษตรกรใช้ประโยชน์จากดินได้จริง จนกลายเป็นศาสตร์พระราชาด้านการพัฒนาทรัพยากรดินที่ทั้งไทยและต่างประเทศยอมรับค่ะ ผลงานของพระองค์ยังนำไปสู่การที่สหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาติถวายรางวัลนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรมค่ะ และทำให้องค์การสหประชาชาติประกาศให้วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันดินโลกค่ะ ประเทศสมาชิกกว่า 200 ประเทศก็จะจัดกิจกรรมพร้อมกันทั่วโลกค่ะ เพื่อให้ทุกคนได้ตระหนักถึงความสำคัญของดินต่อชีวิตเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมค่ะ ดังนั้นนะคะวันที่ 5 ธันวาคมของบ้านเรา นอกจากจะเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นวันพ่อแห่งชาติแล้วนะคะก็ยังเป็นวันดินโลกที่คนไทยเนี่ยต่างรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและเผยแพร่ความรู้ด้านการอนุรักษ์ดินอย่างยั่งยืนอีกด้วยนะคะ แน่นอนค่ะว่าปีนี้มีกิจกรรมให้ร่วมเยอะมากค่ะ ตั้งแต่การให้ความรู้ด้านดิน นิทรรศการสนุกๆนะคะ กิจกรรมที่เหมาะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษา รวมไปถึงตลาดสีเขียวแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากเครือข่ายดินดี ใครที่สนใจเรื่องเกษตรเรื่องสิ่งแวดล้อม หรือว่าอยากจะพาเด็กๆไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ แนะนำเลยค่ะว่างานวันดินโลก 2568 ที่กรมพัฒนาที่ดินจตุจักรกรุงเทพมหานครนะคะ จะจัดขึ้น 5-9 ธันวาคมนี้เข้าฟรีค่ะ เปิดตั้งแต่เช้ายันค่ำ 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มทุกวันก็อย่าลืมไปเที่ยวกันเยอะๆนะคะ